สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่เปิดโหมดเซียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในวันนี้เนี่ยผมจะมาตอบคำถามที่ว่าจะเริ่มเล่นใหม่ต้องมี skill อะไรบ้าง อาชีพอะไร skill เป็นแบบไหน ช่วยแนะนำทีนะครับ นี่คือคำถามที่ถามมาเยอะมากๆ ได้ครับมาเดี๋ยวแนะนำให้เองนะครับ ไม่ต้องกลัว แต่บอกไว้ก่อนว่าการแนะนำตรงนี้นะมันคือไกด์เท่านั้นนะครับ เรื่องของ skill เนี่ยมันสามารถบิวกันได้นะครับ หลากหลายมาก เยอะแยะไปหมด ถ้าคนไหนชอบแบบไหนเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนกันได้นะครับ ไม่มีตายตัวนะไม่ต้องกลัว ไม่มีผิดมีถูกด้วยนะครับ เล่นได้ตามสบายเลยครับ เอามาเริ่มกันที่เซตตัวละครที่1นะครับ มีชื่อว่า Starter Set นะครับ เนื่องจากว่าตัวละครในเซตนี้เนี่ยเขาจะมี skill ที่เป็นพื้นฐานสำหรับการสร้างบ้าน และการกดใช้ action บางส่วนนะครับในช่วงเริ่มเกม คนแรกคือ Mechanic คนที่ 2 Medicine และคนที่ 3 คือคอมพิวเตอร์นะครับ นี่คือเซตเริ่มต้นนะครับ Starter นะ ไม่ต้องเสียเวลาในการตามหาตัวละครพวกนี้เลย เริ่มมาก็มีแล้ว สามารถอัปเกรดบ้านตัวเองได้แบบขั้น 2 ก็ได้นะ เป็น Command Center 2 ก็ได้ กดใช้ action เพิ่มก็ได้เหมือนกัน บางส่วนด้วยนะครับในช่วงเริ่มเกม หลังจากเล่นไปสักพักนึงเนี่ย ทางผมนะครับแนะนำว่าให้เอาตัวละครคอมพิวเตอร์นะครับออกจากบ้านก็ได้ ไล่ออกไปเลย และเปลี่ยนเป็น Red Talon นะครับ skill ที่ใช้ก็คือ Hacking นั่นเอง เอาเข้ามาแทนนะครับ หรือจะเก็บไว้ทั้ง 2 ก็ได้ ไม่มีใครว่าก็สามารถปรับใช้กันได้นะ อันนี้คือเป็น Basic Starter นะครับ โอเค มาต่อกันที่เซตที่ 2 นะครับ มีชื่อว่าตัวละครหายากแล้วกัน ในเซตนี้นะครับ จะเป็นการเฟ้นหาตัวละครที่มีนิสัยหายากที่สุดแล้วในเกม มาเข้าร่วมเริ่มเกมนะครับ แน่นอนว่า 3 ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถ mix กันได้ ว่าจะเป็นแบบไหน จะเอา Blood Plague Survivor 3 คนมันก็ได้ หรือแค่ 2 คน และอีกคนเนี่ยเป็น Unbreakable ก็ได้เหมือนกัน หรือจะเอานิสัย Just Keep Going ก็ได้ มาผสมด้วยนะครับ เป็น 1 1 1 เนี่ยก็ไม่แย่เหมือนกัน เพียงแต่ว่าข้อเสียของตัวละครเซตนี้นะครับก็คือใช้เวลาในการสุ่มหาเนี่ยนานมากๆ นานเหมือนกันถ้าโชคร้ายนะ 2. ตัวละครที่มีนิสัยแบบนี้นะครับหายากนะ เขามักจะไม่มี skill สายที่ 5 นะครับ เป็นตัวละครโล่งๆ สุดท้ายครับอย่างที่ 3 การหาตัวละครเข้าบ้าน มาทำเรื่องพื้นฐานในการอัปเกรดบ้านเนี่ยมันจะเป็นปัญหานิดนึงนะครับ skill มันไม่ครบ แต่เราสามารถเอาหนังสือ skill มาเรียนได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมาถึงเนี่ยเพ่งเล็งไปที่ตามออฟฟิศในเมืองแต่ละแผนที่หรือห้องสมุดก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน สถานที่พวกนี้นะครับมักจะ drop หนังสือ skill เยอะ ถ้าโชคดีก็จะได้ skill ที่ต้องการมาใช้นะครับ แต่ผมว่าน่าจะมีใครสงสัยเรื่องนี้ปะแบบว่าคืออย่างนี้ น่าจะมีคนถามว่า เอ้า แล้วถ้าสุ่มได้ตัวละครที่แบบนิสัยหายากแบบนี้นะ แล้วเผอิญเขามี skill ที่ 5 ไปแล้วอ่ะ ควรจะกดข้ามไหม skill ก็ไม่ได้ตรงพื้นฐานด้วยทำไงดี อ่ะ มา อย่าลืมนะครับว่าผมบอกไปแล้วเนาะว่าต้องปรับเปลี่ยนกันใช้นะครับ เพื่อนๆต้องตัดสินกันเองว่าจะเอาออกหรือกดข้ามหรือเก็บเอาไว้ แน่นอนเก็บไว้คือก็จะได้ skill สายที่ 5 ที่ไม่ถูกใจใช่ไหมหรือจะกดข้ามไปเลยเพื่อสุ่มใหม่เสียเวลาก็แล้วแต่นะครับ มันต้องปรับเปลี่ยนกันนะ เพราะงั้น make your choice นะครับ สุดท้ายครับ เซตตัวละครที่มีชื่อว่า Quirk Skill จะเป็นการนำตัวละครที่เขามี skill แบบ buff พิเศษให้กับบ้านจำนวน 3 ตัวด้วยกัน คนแรกครับ Sleep Psychology 2. Soundproofing 3. Hygiene นะครับ นี่คือเบื้องต้นนะ แต่เพื่อนๆนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ และผมก็มี skill มาแนะนำด้วย อย่างแรกคือ Scrum Certification 2. Lichenology 3. Sewing 4. Driving และ 5. Recycling นะครับ ทั้งเซตนี้จะมีข้อเสียก็คือ เรื่องพื้นฐานในช่วงเริ่มเกมเนี่ย มันทำไม่ค่อยได้ อัปเกรดติดขัดนะครับ เพราะว่าไม่มี skill การหาคนเข้าบ้านต้องใช้เวลาในการหาเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะเราเนี่ยจะขาดหลายส่วนมาก ทั้งหมอ ช่างยนต์ เด็กเนิร์ดคอมพิวเตอร์ ทางแก้ก็มีเหมือนกันนะ แนะนำคือไปเล่น build ที่ 1 นะครับ build starter แล้วค่อยหาคนโล่งๆ skill ที่ 5 ไม่มี เอามานั่งเรียนหนังสือ skill พิเศษพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆ อยากจะลองบิวนี้ก็ไม่แย่เหมือนกันนะครับ เล่นได้นะ เอาเลยครับ การแนะนำในวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะ เพื่อนๆจำไว้ก่อนนะครับว่าปรับเปลี่ยนกันได้ ไม่ตายตัว หาไม่เจอไม่เป็นไร มันแก้ไขได้นะครับ มันไม่ perfect หรอกจริงๆ ในแต่ละ run นะคือมันก็มักจะมีคนแบบมาผสมเข้ามาไม่ต้องการบ้าง นู่นนี่นั่นใช้เวลาหานะครับ นานประมาณหนึ่งก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องเครียดนะครับ มาเล่นได้นะสำหรับวันนี้ครับทางผมขอตัวลาไปก่อนเหมือนเช่นเคย เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ